ครับ แน่นอนครับภายในสิ้นเดือนนี้ 29 เมษายนนะครับถึงต้นเดือนพฤษภาคือวันที่ 4 นะครับก็เตรียมรอพบกับงานใหญ่นะครับสถาปนิก 57 จัดมาเกือบจะทุกปีนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่ทุกปี ปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้น ฝากไว้กับหลายๆท่านที่อยากจะปรับปรุงบ้านตกแต่งบ้านนะครับหรืออยากจะสร้างบ้านใหม่ๆนะครับนวัตกรรมสินค้าดีๆชมได้ในงานนี้แล้วก็แน่นอนแล้วครับหลายคนที่เตรียมจะอดใจรอเพื่อจะไปงานนี้นะครับเผื่อเวลาไปสักหน่อยครับเพราะว่าเนื่องจากพื้นที่ของงานใหญ่มาก 70,000 ตารางเมตรเนี่ย ไปเช้าผมว่าเดินเย็นๆนะครับ โดนจนเมื่อยน่องก็ผมว่ายังไม่ทั่วแล้วครับเพราะว่าทุกตัวดีแล้วก็ต้องศึกษาจริงๆนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจาก 3 บริษัทนะครับบริษัทที่ 1 บริษัทบัตรูมดีไซน์นะครับโดยคุณชัยทวีลาภพัฒนากิจนะครับรองประธานฝ่ายขาย และ พัฒนาธุรกิจของบริษัทบัตรูมดีไซน์นะครับให้เข้ามาพูดคุยกับเรานะครับแล้วก็ท่านที่2นะครับบริษัท เวสเทิร์น เดคอร์ คอร์ปอเรชั่นนะครับโดยคุณพรหญิงหิรัญยนิติวัฒนารองประธานนะครับแล้วก็ท่านที่3นะครับบริษัทเลกิเซ่ไลติ้งนะครับหลายคนคงได้ยินชื่อตรงนี้อยู่นะครับกรรมการและผู้อำนวยการสายการผลิตพัฒนาธุรกิจนะครับดร.ดำรงศักดิ์เชื่องยางเราไปคุยกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตไปที่ทางบริษัท Bathroom Design ก่อน
ครับ
นะครับคุณชัยทวี ต้องเน้นย้ำนิดหนึ่งคำว่า Bathroom Design เนี่ยชื่อตรงตัวค่อนข้างจะออกมาเข้าใจง่ายนะ
ครับ
เป็นเรื่องของการออกแบบห้องน้ำ
ครับ
ใช่ไหมครับ บริษัทที่นี่จุดเด่นของบริษัทคืออะไรครับของที่นี่ครับ
จริงๆแล้วโดยบริษัทนี้เราเป็นผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายตัว
ครับ ครับ
อุปกรณ์ที่อยู่ในห้องน้ำนะครับคือเน้นเลยว่าที่อยู่
อุปกรณ์ อ c เซสซอรี่ต่างๆในห้องน้ำเป็นของเราทั้งหมดเลยนั่นแหละใช่ไหมครับ
ทั้งเป็นของเราทั้งหมดทั้งอ่างอาบน้ำทั้งตู้อาบน้ำนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์
เป็นเจ้ายักษ์ใหญ่ นะครับแถวพระราม
นะครับครับ
3
อยู่ออฟฟิศอยู่แถวพระราม 3ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจุดที่เราอยากจะดูพวกอ่างอาบน้ำสวยๆ
ครับ
อ่างลอยตัวที่นี่มี
ครับ ที่นี่มีครับ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจุดเท่าที่ผมได้มีการพูดคุยเนี่ยเรารู้อยู่ว่าบริษัท Bathroom Design นะครับได้รับรางวัลเป็นรางวัลอะไรครับ
ใช่ครับ ก็เป็นรางวัลเกี่ยวกับเรื่องของ Product Design
อ๋อ Product Design
ครับผมที่เรา
ของ
ของเยอรมันนะครับ
ของเยอรมันนะครับมาบริษัทใหญ่
ครับเป็นชื่อว่า Red Dot Design Award
อ๋อ Red Dot Design Award ได้มากี่ปีแล้วครับ
Design Award นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราส่งมาอย่างต่อเนื่องนะครับเราได้ติดต่อกันมา6ปีแล้ว
ครับ 6 ปีซ้อนมา
นะปีล่าสุดเป็นปี 2014 ก็เป็นปีที่ 6 นะครับที่เราได้ติดต่อกันมา
ก็ถือว่าไม่ดีจริงรางวัลคงไม่ได้อะนะใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็เป็นแบรนด์คนไทยนะครับ
ที่ไปได้รับรางวัลที่โน่น
ที่รางวัลที่นู่นใช่ครับ
ก็ถือว่าสุดยอดเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยจริงๆนะครับ
ครับผม ครับ
หลักของ Bathroom Design คิดอะไรเป็นอันดับแรกครับ ในการที่ดีไซน์และผลิตชิ้นงาน
โดยหลักแล้วก็คือเราต้องการสร้างความแตกต่าง
ความแตกต่างคือไงครับ
ก็คือ ตัวทุกตัวสินค้าเนี่ยเวลาลูกค้าเห็นแล้วเนี่ยต้องว้าว
ครับ ว้าวอย่างนี้เลยนะ
นะครับเจอแล้วต้องว้าวทั้งในแง่ตัวดีไซน์ของตัวสินค้าเองแล้วก็ตัวฟังก์ชันที่ได้
เจอปุ๊บ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตอบสนองความต้องการลูกค้า ครับ
อันนี้คือสิ่งสำคัญหลายคนบางทีเนี่ยถึงขั้นให้จุดห้องน้ำเป็นจุดหนึ่งที่สร้างความสุขให้กับตัวเอง
ครับ ใช่ครับ
ผมเคยเจอบางคนเข้าไปคุยอยู่ในห้องน้ำ3 ชั่วโมง
อ๋อมากกว่านั้นก็มีนะครับ
มากกว่านั้นก็มีเหรอครับ 3 ชั่วโมงผมก็เจอแล้วนะ
ครับผม เอาไม่พอครับ
ผมปกติเข้าไปไม่เกินครึ่งชั่วโมงผมจะออกทันทีไม่รู้จะอยู่นานทำไม แต่บางคน3-4 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นก็มี
ครับ มากกว่านั้นก็มีเพราะว่าอย่าง อ่างจากุซซี่ที่เราอ่างระบบนะครับที่เราติดตั้งในห้องน้ำเนี่ย
ครับ อ่างนวดจากุซี่ครับครับ
อ่างนวดตัวเนี่ยนะครับบางทีเนี่ย สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเนี่ยเข้ามาเล่นน้ำ
ก็ลงไปเล่นน้ำไปแช่ได้นวดตัวให้ความสุขได้
เล่นน้ำด้วยกันอยู่ในนั้นได้หมดเลยครับใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็ใช้เวลาได้เต็มที่เลยครับ
แล้วมุมอื่นล่ะครับ มุมอื่น มีตัวไหนอีก
ก็ จะมีในส่วนของตัวที่เป็น shower
อ๋อ shower
ก็คือบางห้องเองเนี่ยห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเนี่ยสามารถแยกในส่วนของอาบน้ำส่วนก็ยืนอาบแล้วก็นอนอาบ
ครับ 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 ยืนอาบ บางคนบอกว่าไม่ชอบอ่าง
อ่า
ก็ยืนอาบได้
ก็ยืนอาบก็มีตู้อาบน้ำมีผนังนวดมี
เออ
rain shower
โอ
นะครับที่สร้างบรรยากาศ
้ ตู้อาบน้ำก็มีจุดนวดเหมือนกัน
จุดนวดก็เหมือนกันใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งจุดนวดพวกนี้ก็สามารถทำให้สรีระของเรา ผ่อนคลายได้
ผ่อนคลายได้เหมือนกันก็คือได้เรื่องสุขภาพได้เรื่องความสุขในห้องน้ำครับผม
โอ้เยี่ยมเลย ครับมาสองอย่างครบวงจร
ครับ ครับ
คนที่ผมเคยเห็นหลายที่บางทีมีทีวีแสดงว่าเขาตั้งใจจะอยู่นาน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ <laughs> ในห้องน้ำคือเอาง่ายๆว่านอกเหนือจากอ่าง shower มันมีตัวไหนที่จะทำให้เขาอยู่ในนั้นได้อย่าง2-3 ชั่วโมงอย่างสบาย
ก็จริงๆแล้วตัวเพิ่มเติมก็มีอย่างตัวสุขภัณฑ์เอง
ๆสุขภัณฑ์
นะตัวสุขภัณฑ์เองถ้าเราได้ไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเห็นว่าสุขภัณฑ์ที่เป็น
ครับ ครับ
bidet automatic
บีเด้อ่ะบีเด้นี่คือโถปัสสาวะของสุภาพสตรี
โทร ไม่ใช่เป็น auto bidet คือว่า ชักโครกของที่เราใช้ทั่วๆไปเนี่ยแต่ระบบชำระล้างที่เป็น
อ่าครับ
auto หมดเลย
คือเอาปกติเนี่ยเอาเราทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งก็คือง่ายๆ
ครับ
ปกติเวลาเข้าไปพอเราเข้าส้วมเราก็จะเอาใช้สายชำระฉีด
สายฉีด
เดี๋ยวนี้ auto คือมือไม่ต้องใช้สายชำระละ
ฉีดชำระหรือเราจะ ไม่ต้องชำระเรามีปุ่มกดเลยฮะปุ่มกดที่ข้างชักโครกเนี่ยปุ่มเลย
อ๋อกดเสร็จ
มันก็จะฉีดให้เองอัตโนมัติ
มาฉีดให้เองอัตโนมัติแล้วเขารู้เป้าเหรอครับว่าเราอยู่เยื้องหน้าหรือเยื้องหลังยังไง
อัตโนมัติเลยครับ อ๋อ ไม่โดนเราก็ขยับเอา
อ๋อเราขยับโอเคเราขยับสรีระเราให้เข้ากับเขา
ครับ คือเราสามาร ถตั้งได้ครับ
แต่ก็คือโอเคว่าไอ้หลักตรงนี้เขาทำมาแบบ auto แล้ว
auto เรียบร้อยหมดแล้วครับมี
ใช่ไหมครับกดปุ๊บสบาย
ที่นั่งก็เป็นที่ warm seat
ครับ
เรานั่งได้นานขึ้น
อ่าครับ
ปกติเนี่ยเวลาเรานั่งเราก็แข็งๆแล้วก็เย็นๆบางทีอากาศหนาวๆก็เย็นใช่ไหมวูบแต่นี่คือนั่ง
แข็งแข็ง โอ้วูบเลยแบบ
warm แต่คนที่นั่งนานๆก็ไม่เป็นเหน็บนะครับ
อ๋ออันนี้ผมมองว่ามันตอบสรีระของคนชราและเด็กนะ
ได้ด้วย
ที่ล้มกันบ่อยในห้องน้ำใช่ไหมครับ
ได้ด้วยครับแล้วก็เวลาใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็มีระบบ cleaning ของเขาเองนะครับหัวที่หัวฉีดนี่ก็จะล้างเอง auto
อืม ไม่น่าเชื่อว่า
นะครับแล้วก็มีเป่าแห้งด้วยมีดับกลิ่นด้วย
โอ้มีเป่าแห้งด้วยเหรอครับ
แล้วน้ำที่ออกมาก็เป็นน้ำอุ่นด้วย
โอ้ตอบโจทย์ทุกอย่าง
นะครับก็ คือ ใช้แล้วก็มีความสุขครับนะครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยไม่น่าเชื่อว่าหลายคนบางทีเฮ้ยห้องน้ำมันจะทำอะไรได้มากขนาดนี้ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเตรียมไปชมในงาน ในช่วงท้ายเราจะถามว่าอยู่บูธอะไรกันนะครับ
ครับ
นะครับ และแน่นอนเห็นบอกมีรูปมา
ครับ
ไปชมรูปกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
นี่อะไรครับ
ครับอันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำนะครับ
แม่
อ่างอาบน้ำที่เราได้รางวัล Red Dot Design Award ล่าสุดเลย 2014 นะครับเป็นอ่างขึ้นรูปอะคริลิกนะครับ
โอ้รูปทรงแปลกดีจริง ๆนะครับ ครับ
อะคริลิกชิ้นเดียว
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับตรงนี้
ซึ่ง อ๋อ สบายสบายครับใส่น้ำเต็มอ่างเลยลงได้2ท่านสบายสบาย
อ๋อสองท่านสบายๆเลยนะอ๋อ
ฮะลงได้สองเป็นอ่างนั่งนะอ่างนั่งแช่นะครับ
ครับ มา แช่ตัว
ที่เราใช้ชื่อว่าครามเนื่องจากว่าเราต้องการให้ดีไซน์อ่างให้ออกมาค่อนข้างนิ่ง
ครับ
ดูนิ่งดูเรียบนะครับแล้วมีความสงบงั้นลูกค้าที่แช่เนี่ยสามารถแช่ได้ด้วยความผ่อนคลาย
ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนี้ตัวล่าสุดเลยที่ได้ปี 2014 เนี่ยล่าสุดเลย
แต่ที่ผมดูรูปทรงมันจะแปลกตรงที่มันเป็นทรงกลมดิกเลยเนี่ยครับ
ครับ
เพราะปกติเราจะเห็นมันจะเป็นวงรีใช่ไหมครับ
วงรีใช่ครับ
จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือไม่ก็วงรี
ฮะ
อันนี้เป็นรูปทรงที่แปลกแต่ก็ดูสวยงาม
ถ้าในเชิงวงกลมเนี่ยอย่างที่บอกว่าเวลาเราเข้าไปนั่งหรือว่าเราทานข้าวในโต๊ะกลมเนี่ยก็คือเราได้ความสัมพันธ์ที่ดี
ครับ ครับ อ่า อ๋อความสัมพันธ์ที่ดี
นี่ครับลักษณะเดียวกัน
มองเห็นหน้ากันได้ตลอด
ใช่ครับใช่
พอเป็นเหลี่ยมบางทีเหลี่ยมอีกข้างมองไม่เห็นใช่ไหมครับอ่ะไปต่อครับ
ฮะใช่ครับครับ ครับผม
นี่อะไรครับ
อันนี้เป็นอ่างสำหรับผู้สูงอายุอ่างฟิโอเม่นะครับชื่อฟิโอเม่นะครับ
อ๋อ ว้าว ครับ
จะเห็นว่าเป็นอ่างที่มีประตูเปิด
ครับ
ที่บอกว่าผู้สูงอายุหรือผู้พิการเนี่ยคือว่าไม่สามารถที่จะก้าวข้ามอ่างเข้าไปแช่อ่างได้สะดวก
ครับ อ๋อบางที
ก็เดินเข้าไปเลย
ส่วนใหญ่หกล้มแล้วก็เสียชีวิตกันเยอะแยะมากมาย
ตัว นี้จะช่วยได้เยอะนะฮะก็คือ
อันนี้ก็คือแก้ปัญหาตรงนั้น
แก้ปัญหาตรงนั้นมาเลยแล้ว
อ่ะแล้วเวลาพอก้าวเข้าไปใน
ครับก็ปิดประตู
แล้วมันจะไม่ล้มเหรอครับ
ฮะคือข้างในมันจะมีที่พื้นเนี่ยจะมีการลื่นมีอะไรอยู่ด้วย
อ๋อมีการลื่นโอเคครับ
ครับแล้วเราปิดประตูเสร็จเราก็เปิดน้ำ
ก็แสดงว่าดีไซน์มาเพื่อตอบโจทย์สำหรับเด็กและคนชราเลยนะครับ
สำหรับ ใช่ครับ Aging Society โดยเฉพาะเลยครับ
ป้องกันอันตรายและอุบัติเหตุนะครับแหม
ครับผม ครับครับ
เสียชีวิตกันเยอะครับเรื่องพวกนี้
ครับ
เอ๊ะอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็น grab bar ก็คือราวจับอัจฉริยะที่อยู่ในห้องน้ำปกติเราจะเห็นเป็นโลหะ
ว้าว ครับใช่
นะครับตัวนี้เราเปลี่ยนวัสดุโลหะเป็น polymerized เป็นวัสดุที่มีความนุ่มไม่ลื่น
ไม่ลื่น อันนี้เนี่ยสำคัญเพราะบางทีเป็นโลหะบางทีจับแล้วมันลื่นตามไปเลย
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้จะไม่ใช่ครับ
แล้วก็ล้มสุดท้าย อันนี้ดีครับอันนี้ดีอันนี้ได้รางวัลด้วยไหมครับ
ตัวนี้ไม่ลื่นนะครับ ตัวนี้รางวัล Red Dot ปี 2010ปี
ผมว่าแล้วมันควรได้รับรางวัลนะครับเพราะว่าจริงๆจับแล้วมันต้องมีความฝืดนะ
2010 นะครับ ครับแล้วโดยตัวจอยของเขาเองเนี่ยสามารถปรับมุมได้คือเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตัวมันเอง
ใช่ไหมครับมี texture ว้าว
นะครับเห็นพี่เห็นตัวจอยตรงกลางที่เป็นสามแฉกตรงนั้นนะฮะ
มาก ไม่น่าเชื่อนะคิดลึกนะจนถึงได้รับรางวัลขนาดนี้เลยนะครับผมดูคิดเยอะจริงๆนะครับไปต่อครับ
นะครับ คิดลึกครับ ครับผม ฮะ
นี่
อันนี้ก็เป็นอ่างลอยตัวอีกรุ่นหนึ่งนะอันนี้จากุชี่ด้วยนะครับที่เห็นเป็นไฟ
จากุซี่ด้วย ครับ ครับ
เป็นลายวิกตอเรียนอยู่เนี่ยไฟดังกล่าวเนี่ยติดตั้ง
มีไฟซ้อนขึ้นมาด้วยครับ
ใช่ครับจริงๆแล้วเป็นไฟที่ติดตั้งอยู่ใต้อ่างอาบน้ำ
เหรอ
แล้วแสงนี่ทะลุอะคริลิกขึ้นมา
ทะลุขึ้นมาเลย
ใช่ครับเวลาเราไม่เปิดไฟ
แล้วพอแช่ไปไฟก็ดูด
อ๋อไม่มีดูดครับเพราะจริงๆเราติดตั้งมี
อ๋อไม่ดูดแน่นอน
triple safety ไว้
อ๋อแสดงว่าป้องกัน 3ชั้นเลยนะ
มีทั้งเบเกอร์มีทั้ง ELB มีทั้งสาย ground อย่างเงี้ยไม่มีดูดแน่นอน
โอ้ เยี่ยมอันนี้การันตีได้
เพียงแต่ว่าเทคโนโลยีของเขาคือว่าอะคริลิกเนี่ยสามารถปล่อยให้แสงผ่านได้
ครับ
ปกติอะคริลิกจะทึบแสงอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่
ใช่ อันนี้ก็คือโปร่งแสงทะลุขึ้นมาได้แต่เรื่องความปลอดภัยก็ยังคำนึง 100% ไม่มีโอกาสไฟรั่วไฟดูดนะครับมาอันนี้สวยอันนี้ดีมาก
ใช่ใช่ครับ 100% 100% ไม่มีโอกาสไม่มีแน่นอนครับ ครับ ครับ
นะครับเยี่ยมเลยนะครับสามารถไปใช้กับครอบครัวได้อย่างดีไปต่อครับ
ครับ ครับ
นี่อะไรครับ
อย่างนี้เป็น rain shower ครับ
ไม่อย่างปะการัง
<laughs> ใช่ครับก็คือแนวคิดมาจากต้นไม้กับสิ่งมีชีวิต
ใช่ไหม
นะก็คือเป็น modular นะครับเป็นจอย
สังเกตพวก rain shower เราจะกลมๆนะ
เป็นกลมๆแล้วก็เป็นโลหะ
ครับไอ้นี้นี่โอ้โหมันกิ่งก้านอย่างกับ
นะครับ เป็นกิ่งก้านนะครับแล้วก็มีตั่ว
กิ งใบ
anti สีเขียวๆนี่เป็น anti-cal ก็คือพวกหินปูนจะไม่ติดนะครับ
อันนี้เป็นปัญหาใช่หินปูนว่าเป็นติดตัน
จะไม่ตัน
<laughs> แล้วมันจะออกบ้างไม่ออกบ้าง
ครับ ใช่ใช่ตัวนี้ก็ป้องกันเวลาเราใช้ตัวจอยเข้ามาเป็น
อันนี้แก้ปัญหาตรงนั้นเบ็ดเสร็จนะเยี่ยมครับ
modular นะครับแต่ทำให้เห็นว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติ
แม่ ผมเชื่อว่าแฟนรายการเราหรือผู้ชมหลายท่านที่ดูปุ๊บเจอปัญหาอย่างที่ผมพยายามแยงตรงเนี้ย
ครับ
อันนี้แก้ปัญหาได้สนิทนะครับก็ไปชมกันได้นะครับไปต่อครับ นี่
อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งสำหรับตัว Aging Society นี่ได้ Red Dot Design Award เหมือนกันก็เป็นอ่างผู้สูงอายุเหมือนกัน
มันคือ อ่างผู้สูงคืออ่างอาบน้ำเหมือนกันใช่ไหมครับ
แต่ตัวนี้จะเป็นตัวต้นแบบอยู่นะครับแต่ได้รางวัลที่
อ๋อ
Red Dot เหมือนกัน
ก่อนที่จะพัฒนาแต่ได้รับรางวัล
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นไอเดียนะครับมันก็
ตัวนี้จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งใบนะครับ
ครับ
ทั้งใบ
มา
นะใช้สัมผัสในการเปิดปิดประตูครับครับ
เยี่ยม ครับ สุดยอดเลยนะครับไปต่อครับ แม่ก็ต้องบอกนะ
ตัวนี้
โอ้โหอันนี้เป็นลายดาวเลยนะ
ก็เป็นอีกตัวหนึ่งอ่างลอยตัวอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน
ไอ้พวกอย่างนี้แพงไหมครับ
นะ ก็ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงแต่เราก็มีเวอร์ชัน
ครับ ตอบโจทย์ได้คุ้มค่า
ที่ soft ลงมา
ครับ
สำหรับให้ลูกค้าสามารถจับซื้อได้
จับต้องได้
นะครับจับต้องได้นะครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งลายที่อยู่ในงานสถาปนิกเราก็เข้าไปชมได้นะครับมาเราไปข้ามไปบริษัทที่2เลยดีกว่านะครับบริษัท
ครับ
เวสเทิร์น เดคอร์ โดย ทางคุณพรหญิงนะครับ บริษัทที่นี่จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ ของทางที่นี่ Western Decor นะครับ มีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างครับ คุณพรหญิงครับ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าบริษัท Western Decor Corporation นะคะหรือว่าเราเรียกกันว่า
ครับ ครับ
WDC อะนะคะ
WDC ครับ
ค่ะเราเป็นบริษัทนำเข้าbuilding material
อ๋อนำเข้าเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ ครับ
เรานำเข้าสินค้าทุกอย่าง
ครับ
นะคะ
ครับ
ไม่ได้มีผลิตภายในประเทศนะคะ
ครับ
building material แบบ
จากประเทศอะไรครับ
มีหลายประเทศนะคะมีประเทศมาเลเซียเวียดนามอินโดนีเซีย
ครับ อ่าเวียดนาม ครับ
จีนอิตาลีแล้วก็สเปน
อ๋อ ก็แสดงว่ามีตั้งแต่เอเชียไปยันยุโรปเลยนะนำเข้ามาหลายจุด
ค่ะ ใช่ถูกต้อง ใช่ค่ะ
คือเลือกอันไหนที่ดีประเทศไหนดีก็เอามุมของประเทศนั้นมาใช้ อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วคือเรานำเข้าแบบเต็มรูปแบบในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าเรามีการทำการตลาดที่แบบ full marketing
ครับ ครับ
นะคะแล้วเราก็มีการสร้างแบรนด์ให้กับ
ครับ
ซัพพลายเออร์ของเราแล้วก็คู่ค้าเรา
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เราก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าโดยการที่เรามีคลังสินค้าประมาณขนาด30ไร่นะคะอยู่ที่
ครับ ครับ นั่นคือโกดังเก็บสินค้าสต็อกสินค้า30ไร่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่าครับ
สต็อกไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องหรือว่าหินควอตซ์แล้วก็ไวนิลต่าง
ครับ แสดงว่าจุดเด่นของ WDC หรือ Western Decor เนี่ย
ๆค่ะ
จุดเด่นจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เรานำเข้า เช่นอะไรบ้างนะครับหนึ่ง
ก็คือจะมีสินค้าอยู่นะคะหนึ่งก็คือกระเบื้อง
กระเบื้อง
คือเป็นสินค้าหลักของเรา
และกระเบื้องของเราแตกต่างกับกระเบื้องทั่วไปไงครับ
นะคะ คือจริงๆกระเบื้องของเราเนี่ยมีตั้งแต่ระดับราคา ล่างเลยไปจนถึงราคาพันกว่าบาท
ล่างเลย หลักร้อยจนถึงหลักพันนะครับ
ใช่ก็คือ
ซึ่งเอาง่ายๆว่าจับได้แบบทั่วไปจนถึงแบบ ไฮโซหรูหราก็มีอยู่
ใช่ใช่ค่ะก็คือ
ใช่ไหมครับเห็นผมบอกได้ยินมาอยู่ว่า
อืม
มีขนาดที่คนทั่วไปไม่มีด้วย 60คูณเมตร20
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขนาดนี้โหมันใหญ่โตเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกือบจะเท่าไม้อัดเลย
ใช่ก็คือ
ครับ
ตรงเนี้ยเราเพิ่งนำเข้านะคะมาจากประเทศสเปน
อ๋อ
นะคะแล้วก็เป็นซีรีส์หนึ่งที่ค่อนข้างฮอตฮิตในแถบยุโรปนะคะ
ครับ ครับ คือเรียกว่าอะไรครับ
หน้าหน้าเขาจะเป็นผิวหน้าลาพาโต